สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปรับพ่อใหญ่เด้อจ้ะเราไปเฮ็ดงานนะนะ เราเฮ็ดงานโอมาเนี่ย เดี๋ยวจะไปรับเราที่โรงงานที่แอลเมดจ้ะ หนาวข้างนอกพี่น้อง ไปกันจ้า พาพี่น้องไปรับพ่อใหญ่นำกัน เราเลิกงานแล้ว เราโทรมาแล้ว มื้อนี้เราเฮ็ดโอ โอ้ยหนาว ข้างนอกผมไม่อยากออกจากเฮือนเลยพี่น้องเลย เย็นจวดๆอยู่ เฮ้ย ไปรับพ่อใหญ่กันจ้า เย็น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 พี่น้องรถคอยมันบ่ฮ้อน พ่อใหญ่เรามีกุญแจไอ้ปรับความฮ้อนอยู่คนเดียวนะ เจอกันจ้าจ้ะเดี๋ยวจักหน่อยเราก็สิย่างออกมาทางนี้เลยพี่น้อง พวกหนูก็ขับรถเข้าไปข้างในกันบริษัทพวกหนูก็สิเวลาไปเอาคอเขาอย่างก็สิเข้าไปข้างในนะจ๊ะ ตรงเนี้ย ช่องนี้แหละจ้ะ ย่างเข้าไปที่เดียวกันจ้ะ ข้างในเขาบ่ให้ถ่ายก็เลย ถ่ายได้แค่นี้แหละจ้ะ ถ้าพ่อใหญ่ออกมาเนาะ ช่วงที่รอพ่อใหญ่ออกมา ก็สิได้นั่งถ่าเราจริงๆเลยพี่น้องเวลามาหับเราก็ได้ เพื่อมีแต่หนูเอารถออกมาก่อน คู่มือคู่มือคู่มือ ตนพัวได้ของเดือนเราก็ได้ย่างอ่ะนะ เพราะวันอังคารเนี่ยเราได้ย่างเพราะเพราะหนูต้องออกออกเหตุงานก่อนตีห้าออกก่อนเรา ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันพุธอยู่สิพฤหัสศุกร์อยู่สิยังขับออกพร้อมกันได้นะจ๊ะแต่วันอังคารนี่ต้องต้องออกก่อนเรา เราต้องได้ย่างถ้าผู้ใดผู้หนึ่งเอารถไปก็ได้ย่างกันเลยพี่น้องเลย โอ้ยถนนเนี่ยสิ เมื่อย ย่างบัวไหวดอกพี่น้องเลย โลโลโลสงสัยพระเอกหนูอาบน้ำอยู่ค่ะ <laughs> ยังบอกมาเลยพี่น้องเลย ต้องมาหลับเราสิแล้วคู่มือถ้าหนูเลิกงานก่อนเราคือกันแต่เมื่อนี้หนูหยุดวันอาทิตย์หยุดมือเดียวพี่น้องเลยแต่ถ้าลงเหตุงานเรือช่วงซัมเมอร์เด้อก็สิบ่ได้มีวันหยุดเด้ ถ้าเกิดเขาเจ้ามีคนลาคนป่วยแล้วก็ได้ไปแทนเขา สองอาทิตย์พุ่นละพี่น้องเลย เที่ยวแล้ว ตื่นแต่เช้าขับรถไกลเลยไปอยู่ในอ่าวอยู่กลางทะเลพุ่นละพี่น้อง ถ้าเขาบ่พามาส่งก็ถ้าสิได้ สิกลับได้ เขาต้องเอามาขึ้นฝั่งได้พี่น้องเลยถ้าบ่ขึ้นฝั่งก็กลับบ่ได้เลยได้ต้องหกโมงแลงพู้นได้เกือบอัน เกือบไปอย่างก็ทุ่มพู้นแหละจังฮอดฝั่งนะพี่น้องเลยเพื่อเพื่อมาฮอดเฮือนอีกได้บาทนี่เพื่อฮอดเฮือนก็เกือบสองทุ่มสองทุ่มกว่าแหละพี่น้องเอ้ยสองทุ่มกว่า ตีไป สองทุ่มสี่สิบพู้นแหละพี่น้องเพื่อมาฮอดเฮือนหิวข้าวก็หิวบางเทื่อนะเอากล้วยไปหน่วยนึงนมขนมปังนิดหน่อย เดี๋ยวพ่อใหญ่มาแล้วจ้ะเดี๋ยวถ่ายเบิ่งเลยมาแล้วพระเอกค่อยออกมาแล้วนี่แล้วก็ยังย่างมา มาแล้ว วันนี้ประเทศโอ เช้านี่ก็มาส่งลาวจ้ะ นี่ก็จะเป็นประตูทางออกทางเข้าตรงนี้จ้ะ ต้องมีบัตรทุกคนนะเข้าออกตรงนี้ ถ้าบ่มีบัตรก็เข้าออกไปได้เลยจ้ะ มาเร็วมาเร็ว เอาเห็ดอยู่แผนกวิจัยแล้วใครแน่แต่ก่อนเราอยู่อีกแผนกหนึ่งโอ้ย ตับไตไส้พุงสิบเรือพี่น้องเอ้ยมันพวกเตาพวกควันพวกหยังออกมาที่แบบเขม่าวควันนะนะเต็มหน้าเต็มตาอยู่น้ำหูดังน้ำยังนะ จมูกมันนะเต็มดำเบิดจ้ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ที่พาชมบรรยากาศข้างนอกรอบๆนิดหน่อยนะจ๊ะด้านหลังของตึกจ้ะ โอ้ย อันนี้จะเป็นตู้เมลด้วยจ้ะตู้ใส่พวกซองจดหมายเวลาเขามาส่งจดหมายนะจ๊ะจะต้องมาเบิ่งกันนี่ของหนูเป็นสติ๊กเกอร์บริติดใหม่ เฮ้ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนพี่น้อง มูมี มูมีจดหมายมันของยายนี่ นี่ของยายมาเรียตัวนี้เนี่ยของยายใช่ไหม ผมจะต้องมาเบิ่งให้ยายเรานำมันนะ เออพี่น้อง เหลื่อมมั่งมั่งอยู่ถนนก็เราไปอยากย่างก็เห็นแล้วก็กระเมื่อย วิว บรรยากาศรอบๆสวยงามจ้ะบ้านถึงเทิงงาม งามหลายพี่น้อง แต่บัวไหวดอกงามแบบนี่เห็นบ่เนี่ย <laughs> ข่อยกับบัวเอาด้วยนี่พี่น้องแบบนี้ โอ้เหลื่อมม่องม่องม่องอยู่ <laughs> ถนน ดีเขาเอาทรายมาห้อยสิพี่น้องมันจะย่างได้นี่เห็นบ่ แล้วท่านปูไปบ่เป็นเลยจ้ะคือแบบขาวๆแบบนะเขาเจ้าบ่ได้ห้อยเห็นบ่ย่างบ่ได้ได้นะ สิพาเบิ่งอันนึงเลยจ้ะทางขยะบ้านเขาเจ้าสิแยกกันนะพี่น้อง อันนี้เสร็จเป็นพวกอ่าทั่วไปจ้ะขยะทั่วไปถิ่มปนทั่วไป แต่เขาเจ้าสิบถิ่มเศษอาหารใจได้แต่อันนี้จะเป็นถังใส่เศษอาหารที่เขากินเหลือแล้วนะจ๊ะพวกขนมปังพวกอย่างที่เป็นอาหารนะจ๊ะส่วนอันนี้จะเป็นพลาสติกเลยพี่น้องที่พลาสติกอย่างเดียว บ้านเขาจะบปนกันและอันนี้จะเป็นไอ้กระดาษจ้ะกระดาษอย่างเดียว ทิ่มแต่กระดาษ เขาเจ้าสิบเอาอย่างอื่นมาปนเลยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะมีแต่กระดาษ เขาเจ้าสิบปนเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะจ๊ะ เป็นพลาสติกอย่างเดียวพวกถุงพวกอย่างที่เกี่ยวกับพลาสติกนะจ๊ะโบเกี่ยวกับขวดแต่ขวดเขาเจ้าสิไปแยกขึ้นต่างหาก อันนี้จะเป็นพวกเศษอาหารพวกหนูก็ใส่ถุงเขียวๆใส่เศษอาหารโทษด้วยจ้ะ แล้วก็จะเป็นพวกทั่วไปขยะทั่วไปเลยจ้ะ เขาเจ้าสะอาดพี่น้องเขาเจ้าต้องแยกแยะเลยบ่คือบ้านเฮาปนกันไปมืดเลยจ้ะ อยู่นี่แบบระเบียบเรียบร้อยดีขึ้นอย่างนี้จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe หน่อยด้วยจ้านี่ละมนโบสรุ Channel ค่ะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บมา